ใครที่ยังไม่ดู EP 12 13 ไปดูก่อนนะครับ EP 14 วันนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันระหว่างภาษีหัก ณ ที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม สนับสนุนโดย borihan.com โปรแกรมบริหารธุรกิจพิชิตกำไร ทดลองใช้ฟรีคลิกใต้โพสต์เลย ผมบอกกันเลยนะครับ ภาษี 2 ตัวเนี้ยที่เราแนะนำไปในตอน EP 13 และ EP 12 นะครับสองตัวนี้มันเกี่ยวข้องกันนะครับ วันนี้เราต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง ผมบอกเลยครับมันสับสนมามากมายก่ายกอง ก็น้องๆทำงานใหม่ หรือว่าคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้นะ งงเต็กกันไปหลายคนเลย มันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่าเราคิดค่าสินค้าและบริการ 100 บาทนะครับ ถ้าเราโดนหักภาษีณที่จ่าย คือเขาจ้างเราทำงานอ่ะ 3% เท่ากับอะไรครับ 100 เตรียมลบเลย 3 บาท ถูกไหมครับ แปลว่า 100 ลบ 3% ที่เป็นภาษีหักณที่จ่าย เท่ากับเราจะได้รับเงินสดไปเนี่ย 97 บาท ทีนี้ความยุ่งยากเข้ามาครับ ตรงที่ว่าอ้าวบริษัทเราก็เป็นบริษัทที่ต้องคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทลูกค้าก็เป็นบริษัทที่ต้องคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วมันจะคิดจากตรงไหนล่ะ เนี่ยครับมันจะงงๆ มันคิดจากตรงนี้ครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ต้องคิดจากจำนวนสินค้าหรือบริการที่เราคิดลูกค้าครับ ไม่ได้เกี่ยวกับหักหน้าที่จ่าย 3% เมื่อสักครู่นะในกรณีตัวอย่างนี้คือต้องคิดภาษีมูลค่าเพิ่มจากราคาสินค้าบริการ ซึ่งในตัวอย่างคือ 100 บาท หมายความว่าอะไร ลองดูบรรทัดที่2สิถ้าเป็นแค่ภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องคิดเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเป็น 100 บวกเข้าไป 7 บาทครับ เพราะว่าเป็น 7% ของ 100 เท่ากับ 107 บาท สิ่งที่งงเลยมันอยู่ตรงนี้ครับ อ้าว แล้วเราจะได้เงินสดๆจากลูกค้ามาจริง ๆ แล้วเนี่ยกี่บาทผมลองให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าเราจะได้เงินสดๆจากลูกค้ามาทั้งหมดกี่บาทครับ ถ้ามันมีทั้งหักในที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม ผมให้เวลา 10 วินะครับ ลองดู เก่งๆหมดเวลาแล้วครับ คิดออกกันไหมครับว่ามันต้องได้เท่าไหร่ เฉลยครับ ง่ายๆเลยครับ ลองดูนะฮะ วิธีการก็คือราคาสินค้าและบริการของเรา 100 บาท เราโดนหักหน้าที่จ่ายไป 3 บาท ก็ต้องเป็น 100 ลบ 3 แต่ว่าเราต้องบวกภาษีมูลค่าเพิ่มไปอีก 7% ของ 100 บาท ก็ต้องเป็น 100 ลบ 3 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 104 บาทครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างหักหน้าที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม ตัวอย่างที่ยากกว่านี้นะครับ ลองไปคำนวณดูได้ แต่จับหลักการไว้นะครับ พอเราจำหลักการนี้ได้ต่อให้เป็นเลขไงเราง่ายและความสัมพันธ์ทั้งหมดของหักหน้าที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม กับเงินสดที่บริษัทจะได้รับจริง ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับคำนวณผิดกันมาเยอะแล้วเราก็ลองฝึกคำนวณดีๆว่ามันยังไงนะครับ ทีนี้ ผมจะมีเรื่องที่ต้องอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงก็คือว่าเราได้เงิน104บาทอย่าลืมนะครับว่ามันไม่ใช่เงินของเราทั้งหมด104บาทนะที่ผมบอกไปตอน13คืออะไรเงินภาษีหัก ณ ที่จ่ายอ่ะเราโดนหักไปแล้วใช่ไหม แปลว่าตอนที่ลูกค้าเราอ่ะจ่ายเงินมาหาเราอ่ะเขาต้องมีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับกระดาษนั้นเรียกว่าใบสำคัญหัก ณ ที่จ่ายในนั้นจะมียอดเงินที่เขาหักไปครับเงินที่เราโดนหักไปนั่นแหละมันอยู่ในกระดาษนั้นเราต้องเก็บกระดาษนั้นไว้นะครับไว้ทำงบการเงินสรุปปลายปีซะเพราะว่าผู้จ่ายเงินคือลูกค้าเราเขาหักเราไปแล้วอย่าลืมนะต้องได้ใบหัก ณ ที่จ่ายด้วยถัดมาที่เราได้เงิน104บาทอ่ะอย่าลืมนะครับมันมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่ลูกค้าจ่ายมาให้เราอ่ะ7บาทแล้วเราต้องนำส่งสรรพากรทุกวันที่15อย่าเผลอใช้นะครับ104บาทมันมี7บาทนะที่เป็นของสรรพากรแต่มันมีติ่งนิดนึงตามที่สอนไว้ใน EP 13ถ้าเดือนนั้นเราไปซื้อของ7บาทเท่ากันอันนี้แปลว่าสิ้นเดือนไม่ต้องจ่ายภาษีให้กับสรรพากรแต่ถ้าเราซื้อของแค่3บาทแปลว่าเราต้องจ่าย4บาทไงฮะ7ลบ3หรือ4แต่ถ้าเราดันไปซื้อของมากกว่า7บาทเช่น10บาท เราก็บอกเลยว่าโอเคเรามีเครดิตภาษีอยู่3บาทเพราะฉะนั้นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผมสอนไปใน EP 13เนี่ยอันนี้สำคัญมากนะถ้าดูไม่ดีหรืองงๆตรงนี้เราเอาเงินสดไปใช้ก่อน104บาทพอถึงวันจ่ายภาษีตายแล้วไม่มีเงินจ่ายภาษีอันนี้แย่เลยนะครับซวยเลยนะครับทั้งหมดนี้เป็นความสัมพันธ์ของหัก ณ ที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับคนทำธุรกิจทุกคนนะฮะเป็นเรื่องที่ต้องรู้เลยครับอย่าคิดว่าเราทำอาชีพนู่นนี่นั้นไม่ต้องรู้อันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้ารู้ไว้นะครับไม่ใช่จะไม่มีประโยชน์นะครับเรื่องนี้มีประโยชน์มากและเป็นเรื่องเบสิกที่คนทำธุรกิจต้องรู้นะครับให้กำลังใจนะครับอย่าลืมสนามนักสู้ติดตามEPต่อไปครับบ๊ายบายครับ